ระวังตัวนะ <laughs> ทำไมมีแต่ดำๆอ่ะ ฮะ โอ้ย เจ้าแม่ เจ้าแม่ไฝของเราคอยคุมนะคะ แม่บุญธรรม คอยคุมคอยดูแลลูก นี่ก็เจ้าแม่มือตบ คอยคุมคอยดูแลลูก ห้ามใครเข้าใกล้ เขาขู่สมชาย ดูหน้าสมชายหน่อย โอ้ย ชายบอกหลับตาดีกว่า อืม สมชายโดนขู่เหรอลูกหืม โดนขู่ โดนแม่ไฝขู่ แม่ไฝห้ามไม่ให้เข้าใกล้ไง เขาก็อยากจะนั่งใกล้ครอบครัวเขามั่งแล้ว ตัวเองอ่ะเป็นส่วนเกินเขาหรือเปล่า ฮะยายไฝ หืม ตัวเองเป็นส่วนเกินเขาหรือเปล่าอันนั้นเขาอยากอยู่ใกล้ครอบครัวเขา เออ ให้เขาอยู่ใกล้ครอบครัวเขาหน่อย ตัวเองเป็นส่วนเกินหรือเปล่าลูก ขู่เขาไง ลูกก็กินนมกันจังเนี่ยนอนเฝ้าเห็นไหม รักจริงๆ รักลูกเขาอ่ะ รักมาก เดี๋ยวให้ดูหนุ่มหล่อ หล่อมาก โอ้โหย หล่อมากๆเลยลูก เขานึ่ง เขานึ่งเอ้ย ดูปากจ้ำม่ำดูสิลูก เออ นึ่งหล่อมากเลยลูก นึ่งครับ นึ่ง นึ่งเอ้ย หันมาหน่อยสิ เขาดูใคร ดูเจ้าแม่สามสี หล่อมากๆเลยลูก ดูกันชัดๆ ความหล่อของพ่อนึ่ง ไม่แพ้คนอื่นๆเลย เด็กน้อยจำได้ไหมเอ่ย พ่อนึ่งเด็กน้อยที่ทนเอาสเปรย์ไล่ฉีดครับ ตอนนี้เป็นหนุ่มหล่อมากเลยครับ ที่คนเอาสเปรย์ไล่ฉีดครับ จำผมได้ไหมครับ ผมเดินไปไหนเขาเอาสเปรย์ไล่ฉีดไม่ให้ผมกินข้าวครับ ตอนนี้หล่อมากครับ สบายเลย อ่ะ ไปแล้วยายไฝ ปล่อยให้ครอบครัวเขาอยู่ด้วยกันละ <laughs> กินแต่นมเด็กๆอ่ะ สงสารแม่เขาเพราะเด็กมันโตแล้วไง ขอบคุณนะคะที่ติดตามดูเด็กๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ